ทราบมาว่าจริงๆแล้ววิทย์ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นคนที่มี IQ ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
68ครับผม
คือยังไงอันนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
อันนี้คือ เมื่อก่อนหมอวินิจฉัยว่าผมไม่สามารถเรียนจบป.6 ได้ครับผมแม่ผมด้วยความที่แม่ผมก็ พยายามแล้วก็สู้ต่อพยายามหาทางออกครับ
มีคำคำหนึ่งที่วิทย์ไม่เข้าใจนั่นก็คือคำว่า ความรู้สึกรักโกรธเสียใจ
อ๋อรักโกรธโลภ
คือยังไงอะ ในนั้นที่เขียนเอาไว้
หลงเสียใจในตอนนั้นนะครับช่วงเด็กๆเลยคือผมไม่รู้ว่าผมสื่อสาร
อ่า ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาคุยกับผมอะครับแต่ว่าผมตอบโต้เขาไม่ได้ครับอันนี้ที่ผมจำความได้ครับ
อืม
ผมตอบเขาไม่ได้ซึ่ง
อืม
อุปสรรคมันไม่ใช่เรื่อง น่ากลัวครับผมเพราะว่าอุปสรรคเป็น สิ่งที่เป็นโอกาสให้เราเติบโตครับ
คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สู้ อย่าท้อถอยให้เดินหน้า ถ้าเราคิดว่าองค์ความรู้เราไม่พอเราต้องหาความรู้เพิ่ม แล้วเราก็เดินหน้าต่อค่ะ
你好，我叫符世忠，我的中文名字叫符世忠，我的英文名字叫何泰宇，叫วิท我现在我30岁了，我刚之前我学习海南大学一年，我学习语言。我现在我30岁了，现在我学习在海南大学完了，我回泰国找工作了。เมื่อกี้นะครับผมก็เล่าให้ฟังว่าผมก่อนหน้านี้ผมก็ได้ไปที่ประเทศจีนที่ประเทศไหหลำไปเรียนภาษาจีน 1 ปีตอนนี้ผมเรียนภาษาจีนจบแล้วผมก็กลับมาที่ไทยแล้วเดี๋ยว
อืม
ผมอาจจะหางานทำครับผม ผมชื่อจริงชื่อวิธวิทย์ธนทวีชื่อเล่นชื่อวิทย์แล้วผมมีชื่อจีนเป็นชื่อฝูชื่อจงซึ่งเมื่อกี้ก็พูดเป็นภาษาจีนแล้วก็เมื่อกี้ที่เสริมจากเมื่อกี้นะครับที่ยังไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยก็ผมมีครอบครัวผมมีอยู่5คนมีตัวผม
อืม อ่า
มีน้องชายมีพ่อแม่แล้วก็มีอาม่าอีก1คนครับ
อื ของน้องวิทย์เนี่ยต้อง บอกว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักจากเพจ
ครับผม
ชื่อเพจของน้องวิทย์คือเพจอะไร
เพจชื่อเพจวิธวิทย์ เด็กพิเศษตัวจริงครับผม
ทำไมถึงใช้ชื่อนี้
เพจนี้ก็ตอนแรกก็มีโอกาสได้มาทำกับคุณแม่แล้วก็มาสร้างเพจนี้เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้ปกครองที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษแล้วก็อาจจะ เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นว่าเราสามารถพูดสื่อสารได้ยังไงเราควรที่จะเริ่มพัฒนาตรงจุดไหนเราควรเรียนรู้แบบไหนครับผม
แล้วในเพจนี้เราเล่าเรื่องราวยังไงบ้างที่จะเป็นการสื่อสารให้กับบางคนเนื้อครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆที่เป็นเด็กพิเศษ
ก็ การเล่าเรื่องราวในเพจของผมก็จะมีกระบวนการเยอะแยะมากมายตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับตั้งแต่ตอนที่ผมยัง สื่อสารไม่ได้ แต่ว่าเราควรจะเรียน ยังไงเพื่อที่จะฝึกยังไงเพื่อที่จะ สามารถโตขึ้นมาแล้วใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าวิทย์เนี่ยเคยสื่อสารไม่ได้มาด้วยมาก่อนหน้านี้แล้วก็เล่าให้คนอื่นได้ฟังว่ากระบวนการในการพัฒนาของเราตั้งแต่สื่อสารไม่ได้
รู้เรื่อง ใช่ครับผม ใช่ครับผม
โอ้ดีจังเลยแล้วก็ทราบมาว่าจริงๆเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปอ่ะ มีคำคำหนึ่งที่วิทย์ไม่เข้าใจนั่นก็คือคำว่า ความรู้สึกรักโกรธเสียใจ
อ๋อรักโกรธโลภ
คือยังไงอ่ะ ในนั้นที่เขียนเอาไว้
หลงเสียใจในตอนนั้นนะครับช่วงเด็กๆเลยคือผมไม่รู้ว่าผมสื่อสาร
อ่า ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนมีคนมาคุยกับผมอะครับแต่ว่าผมตอบโต้เขาไม่ได้ครับอันนี้ที่ผมจำความได้ครับผม
อืม
ตอบเขาไม่ได้
ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไง รู้สึกยังไง
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่วิทย์ก็เขียนไว้ในเพจ เรื่องนี้ด้วย
อืมใช่ครับหรือว่าถ้าเกิดไม่มีก็ตอนนี้ก็มีโอกาสได้แชร์เลยครับ
อืม แต่ตอนปัจจุบันนี้เข้าใจแล้ว
<laughs> ตอนนี้เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ
การสื่อสารมีส่วนสำคัญที่ทำให้เราเข้าใจความหมายตรงนี้
มีเยอะเลยครับผม
งั้นพี่ขอย้อนกลับไปในอดีตหน่อยนึงทราบมาว่าจริงๆแล้ววิทย์ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นคนที่มี IQ ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
68ครับผม
คือยังไงอันนี้เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิคะ
อันนี้คือ เมื่อก่อนหมอวินิจฉัยว่าผมไม่สามารถเรียนจบป.6 ได้ครับผม
ก็ช็อกค่ะ ช็อกเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีองค์ความรู้อะไรมากเท่าไหร่ ตอนนี้พอเราเจอคำตอบนี้ด้วย paper หนึ่งกระดาษ เราก็คิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะไปได้กว่านี้สิ เราน่าจะทำได้
แม่ผมด้วยความที่แม่ผมก็ พยายามแล้วก็สู้ต่อพยายามหาทางออกครับก็เลยไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยา หรือครูการศึกษาพิเศษหรือคุณหมออะไรอย่างเนี้ยครับคุณแม่ก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมครับผมแล้วก็
อืม
เอามาฝึกเองต่อยอดครับผม
อืม
ก็กลับไปบ้านก็หาความรู้เลยว่าที่คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย มันมีบ้างไหมแต่ในเมืองไทยตอนนั้นนะข้อมูลมันน้อยมากๆนะคะคุณแม่ก็เลยต้องหาความรู้จากของต่างประเทศแล้วก็พอดีโชคดีของคุณแม่ที่ไปเจอนักจิตวิทยาการศึกษานะคะที่ท่านมาจากอเมริกาแล้วก็ท่านมาทำประเมินวิทย์ ตัวนั้นนะคะเป็นหัวใจเลยที่ทำให้คุณแม่สามารถที่จะมาทำ IEP plan ให้กับน้องวิทย์ได้แต่คุณแม่ใช้ IEP plan เนี้ยที่บ้านแต่ว่าทั้งหมดเนี้ยคุณแม่ต้องโคกับที่โรงเรียนด้วยว่าเขาเรียนอะไรที่โรงเรียนมีการวางแผนก็คือว่า3เดือนเราต้องการอะไร แล้วก็6เดือนเราต้องการอะไรและ1ปีเราต้องการอะไร
จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้นะครับคือฝึก
อะไรคะ
ธรรมะพระอาจารย์ต้น <laughs> ทำนาวา
ธรรมนาวาที่
คือฝึกโดยการฝึกทักอารมณ์หรือฝึก โดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยอ่านหนังสือครับมันจะช่วยเคยลองรอบหนึ่งมันสามารถที่ เราจะ ใช้สมาธิได้มากขึ้น จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้นะครับคือฝึก
อะไรคะ
ธรรมะพระอาจารย์ต้น <laughs> ทำนาวา
ธรรมนาวาที่
คือฝึกโดยการฝึกทักอารมณ์หรือฝึก โดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยจริงๆอันเนี้ยเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนอยู่
อ๋อ
60 plus เนี่ย ผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้วิชาตรงนี้เลยเพราะว่าจริงๆคือหนึ่งเลยพระรัตนตรัยจากที่ผม ได้ ฝึกตัวเองด้วยนะครับคือ อ่านหนังสือครับมันจะช่วยเคยลองรอบหนึ่งมันสามารถที่ เราจะ ใช้สมาธิได้มากขึ้น
แล้วในเรื่องของการเรียนล่ะคะวิทย์เรียนหนังสือยังไงเรียนร่วมหรือว่าเรียนยังไงบ้าง
เรียนร่วมถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับผมเรียนที่โรงเรียนครูการศึกษาพิเศษเพื่อปรับพฤติกรรมตัวเองก่อนครับก็จะมีการแบบเล่นเล่นเกมอะครับผม
ตั้งแต่ตอนเด็ก
เล่นเกมแบบ อืมโชดุกุก็เอามาฝึกได้หมากฮอตอะไรฝึกได้หมดเลยครับผม
ๆอ๋ออืม
อาจจะเป็นเล่นเกมหรือเล่นเก้าอี้ดนตรีอะไรอย่างเนี้ยครับผมมีเล่นบอลอะไรอย่างเนี้ยครับผม
อืม อืม อืมมีส่วนช่วยวิทย์ได้เยอะมะวิทย์มอง
ช่วยเยอะนะครับผมแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ตัวครับผมื
อืม อ ม
ทุกวันนี้เรียนหนังสือก็ เราอย่างผมไปเรียนภาษาจีนอะไรอย่างเนี้ย เราก็ได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเขียนก็คิดว่าเขียนไม่ได้แต่บางทีมันก็เขียนได้โดยที่เราไม่รู้ตัวพัฒนาโดยที่ไม่รู้ตัวได้หมดเลยครับ
อืม
ใช่ฝึกข้อมือ
จริงๆอ่ะวิทย์คือได้รับการพัฒนามาตลอดเวลา ตั้งแต่เด็กโตมาได้รับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนในสังคมแล้วก็ทราบว่าได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ APCD ด้วยอันนั้นคือไปฝึกงานใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ ไปฝึกงาน3เดือนแล้วก็หลังจาก3เดือนก็บรรจุเป็นพนักงานครับผม
อ๋อ อันนั้นฝึกอะไรบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
ผมฝึกช็อกโกแลตครับผม แล้วก็เราก็ฝึกอันนั้นมาเรื่อยๆจนได้เข้าบรรจุเป็นพนักงาน
อื
ทำกาแฟกับช็อกโกแลตครับผม
ม แล้วคิดว่าอนาคตอยากทำอะไร
อนาคตอาจจะเป็น สายอื่นก็ได้แต่ขอให้ได้ใช้ภาษาครับ
อืมเพราะว่า
<laughs> อาจจะ
วิทย์เนี่ยอย่างตอนต้นเลยก็คือเล่าให้ฟังว่าได้ไปเรียนที่เมืองจีน
ใช่ครับผม
แล้วเป็นปีเลยเหรออยู่ที่นู่น
เป็นปีเลยครับ1ปีครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
อ๋อแต่ว่าอยู่ที่นั่น
ทำไมถึงไป
ผมคิดว่า ผม จะลองถ้าเกิดเป็น CSR ได้ผมก็ อยากจะลองดูครับเพราะว่าผมอยู่ที่นู่นผมก็ไปร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ทุกวันเสาร์แล้วก็ดึงคนมาได้
อืม
ไปร่วมกิจกรรมกับอาจารย์เยอะเลยครับเหมือนประสานแล้วก็ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เพื่อนก็สนใจแล้วก็ชวนคนมาได้ด้วยนะครับ
ทำอะไรอะคะตอนนั้น อ่า ชวนคนมาเมืองไทยเนอะ
ไม่ใช่ชวนคนไปร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ทุกวันเสาร์ไปเป็นกิจกรรมฝึกภาษาอังกฤษกับจีนแต่ว่าพาเด็กจีนมาเจอกับเด็กต่างชาติเพื่อมา
อ๋อ
พูดคุยและฝึกภาษากันครับผม
ณตอนที่อยู่ที่เมืองจีน
ใช่ครับผม
จุดเริ่มต้นของการไปเมืองจีนคือเพราะอะไร
จุดเริ่มต้นของเมืองไปเมืองจีนเลยเพราะว่าหนึ่งคือ เริ่มรู้สึกว่าภาษาจีนก็เริ่มสำคัญแล้ว
อืม
เป็นอีก skill หนึ่งเลยครับ
หมายถึงว่าวิทย์คิดเอง
ใช่ครับผม
อืม
คิดเองแล้วก็บวกกับที่บ้านก็มีโอกาสได้ใช้แล้วพ่อก็เคย
อ๋อ
ติดต่อกับคนจีนแล้วเป็นโชคดีอีกมั้งครับคือกลับมาคุณแม่ก็ติดต่อกับคนจีนพอดีเลยครับผมื
อ
แล้วก็ได้นำ
ม
ความรู้ที่ได้มาตรงนั้นมาช่วยคุณแม่ด้วยครับ
อ่ะแล้วก่อนหน้านี้เราได้เรียนภาษาจีนมาบ้างไหมอะ เพราะว่า วิทย์คือเรียนก็คือเรียน bilingual เนอะแล้วก็อินเตอร์เนอะ
ใช่ครับเรียนมาแต่มันเหมือนไม่ค่อยได้ใช้อะครับซึ่งภาษาถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็ลืมครับ
อ๋อ อ่า เพราะฉะนั้นคือก็เลยเห็นความ น่าสนใจสำคัญของภาษาจีน
เห็นความ สำคัญของภาษาจีนมากเลยครับ
อืมไปเรียนมาปีหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมเรียนทางด้านไหนหรือว่าเรียนเอาภาษาอย่างเดียวเลย
เรียนเอาภาษาอย่างเดียวเลยครับผม
เอออยู่ที่นั่นตลอดเลยเหรอคะ
อยู่ที่นั่นตลอดเลยครับผม
เอออยู่กับใครอะคะ
อยู่ในหอครับผม
อ๋อไปคนเดียว
ไป ไปคนเดียวครับแต่ว่ามันจะมีกลุ่มครับผมไปจากที่
อืม
สมาคม ส่งไปแต่ก็มีไปเป็นกลุ่มครับ
อ่า เคยเดินทางหรือว่าเคยไปอยู่คนเดียวนานๆ
มีรุ่น
บ้างไหมคะก่อนที่จะไปเมืองจีนเนี่ย
อยู่นานสุดก็ไปที่ ฮาวายครับผมเวสตินเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็น flight บังคับที่ต้องไปฝึกงานที่มหาลัยช่วงปี3ตอนนั้นอยู่ปี3เขาบังคับให้ไป 3 เดือนครับไปฝึกงานที่ต่างประเทศครับผม
อ๋ออ๋อเพราะฉะนั้นก็เคยใช้ชีวิตคนเดียวแล้วแหละ
ใช่ครับผม
อืมตอนนั้นเรียนมหาลัยอะไรคะ
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรคณะการจัดการโรงแรมที่โคกับวาแตลเป็นของฝรั่งเศสครับผม
อื มอ๋อเพราะฉะนั้นตอนฝึกงานก็คือไปที่นู่นแล้วได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างก่อนที่จะมา
ใช่ครับผม
กลับมาเมืองไทย
ที่จีนใช่ไหมครับ
ที่ฮาวายใช่ไหมฝึกงานที่ฮาวาย
ที่ฮาวายใช่ไหมครับก็ การทำงานของที่นั่นได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ของอีกแบบหนึ่งครับที่ไม่เหมือนจีนเพราะว่าที่ประเทศจีน ไม่มีคนฟิลิปปินส์เลยครับแต่ว่า
อืม
กลับกันที่อเมริกามีคนฟิลิปปินส์เยอะครับผมแล้วคนฟิลิปปินส์ก็ชอบไปทำงานที่อเมริกา
คนฟิลิปปินส์อ๋อ อ๋อตอนนั้นคือฝึกทางด้านโรงแรม
โรงแรมแล้วก็ฝึกเป็นแม่บ้านครับผม
อ๋อ
ก็เห็นวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่งของหัวหน้า ใช่ที่ ประเทศฮาวายครับ
อืมโอ้
เจ้านายแต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งภาษาโรงแรมเขาเรียกว่าเป็น supervisor อะไรอย่างเนี้ยครับ
ค่ะ อา
แผนกแม่บ้านหัวหน้า supervisor อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ แสดงว่าวิทย์นี่ ทั้งเรียนเรียนรู้มาตลอด แล้วมีประสบการณ์เยอะมากทั้งไปต่างประเทศไปเรียนรู้ในด้านของการทำงานจริงๆ เนาะไปจีนก็ไปเรียนรู้ภาษา
ใช่ครับผม
ค่ะระหว่างนี้ก็คือยังมีการทำเพจไปด้วย
ก็มีทำอยู่ครับผม
อืมแล้วก็มีการเป็นตอนนี้ก็คือมี ฐานะครีเอเตอร์ใช่ไหมคะ TikTok Facebook YouTube
ใช่ครับ
เราอยากสื่อสารอะไรกับข้างนอก
แล้วก็ สิ่งที่อยากจะสื่อสารนะครับก็อยากจะสื่อสารว่า เราสามารถฝึกตัวเองอย่างไรบ้างแล้วฝึกตัวเองไงให้หลุดนะครับประมาณนี้ครับผม
อืม ให้หลุด
ที่ผม ได้ฝึกกับคุณแม่เด็กพิเศษหลายๆเคสเลยที่มาคุยกับคุณแม่นะครับก็เท่าที่เห็นเลยคือหลายคนยังโชคดีตรงที่ว่า เขา ลูกเขายังเด็กอยู่
อ
ดังนั้นืเนี่ยการที่จะฝึก
ม
ให้หลุดมันยังไม่ยากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดโตแล้วมันจะฝึกยากแล้วใช่ครับ
อ๋อ อาจจะยาก อ๋อ
เพราะว่าเป็นช่วงเรียนรู้พอดีเลย
แล้ว ระหว่างนี้อ่ะคุณแม่ก็คือช่วยด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะแล้ววิทย์ก็คือต้องก็คือช่วยด้วยในส่วนของการตอบคำถามที่มีคำถามมาเยอะมากมาย ใช่ไหม
ก็ ประมาณนั้นหรือช่วยแชร์ประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแชร์ยังไงอย่างเช่นสมมุติว่ามีคุณแม่มือใหม่ที่มีลูกที่เป็นเด็กพิเศษเขาไม่รู้จะรับมือยังไงอย่างเงี้ย
ก็ อาจจะ
เริ่มต้นยังไงดี
จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้นะครับคือฝึก
อะไรคะ
ธรรมะพระอาจารย์ต้น <laughs> ทำนาวา
ธรรมนาวาที่
คือฝึกโดยการฝึกทักอารมณ์หรือฝึก โดยการระลึกถึงพระรัตนตรัยจริงๆอันเนี้ยเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนอยู่
อ๋อ
60 พัทผมยังไม่มีโอกาสได้ใช้ <laughs> วิชาตรงนี้เลยเพราะว่าจริงๆคือหนึ่งเลยพระรัตนตรัยจากที่ผม ได้ ฝึกตัวเองด้วยนะครับคือ อ่านหนังสือครับมันจะช่วยเคยลองรอบหนึ่งมันสามารถที่ เราจะ ใช้สมาธิได้มากขึ้น อุปสรรคมันไม่ใช่เรื่อง น่ากลัวครับผมเพราะว่าอุปสรรคเป็น สิ่งที่เป็นโอกาสให้เราเติบโตครับ
อืม
ใช่ถ้าเกิดเราไม่เจออุปสรรคแสดงว่าบางทีเราอาจจะทำสิ่งที่ง่ายเกินหรือว่ายังอยู่ใน comfort zone อยู่ ก็ ถ้าสมมติว่า คุณพ่อคุณแม่ยังหาทางออกไม่เจอไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆ
อืม
สู้ต่อไปครับเพราะว่าช่วงแรกๆเองตัวแม่ผมเองหรือตัวผมเองก็ต้องเจออุปสรรคอุปสรรคมันไม่ใช่เรื่อง น่ากลัวครับผมเพราะว่าอุปสรรคเป็น สิ่งที่เป็นโอกาสให้เราเติบโตครับ
อืม
ใช่ถ้าเกิดเราไม่เจออุปสรรคแสดงว่าบางทีเราอาจจะทำสิ่งที่ง่ายเกินหรือว่ายังอยู่ใน comfort zone อยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจออุปสรรคแล้วก็คือ เราอาจจะเห็นเส้นชัยข้างหน้าก็ได้ครับผม
ทราบว่าน้องวิทย์ได้รับเลือกเป็นคนพิการต้นแบบจังหวัดนนทบุรีด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนาะเป็นไงตอนนั้นได้รับรางวัลนี้รู้สึกยังไง
ครับผม ตอนนั้น รู้สึกว่าภูมิใจครับผมเพราะว่า คนเก่งก็เยอะ
เขาคัดจากอะไรอ่ะ
<laughs> ใช่น่าจะ คุณภาพหรือการสื่อ
ใครเป็นคนส่งวิทย์ใครรู้จักวิทย์เนี่ย
แม่ไปติดต่อแล้วก็
อ๋อ
บังเอิญก็ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับผม
โอ๊ยทำไมจะไม่คิดล่ะเก่งซะขนาดนี้อ่ะจริงๆมันน่าจะเป็นต้นแบบได้จริงๆ
<laughs> ขอบคุณครับผม ได้ครับผม
เออแล้วตอนนั้นคือเราได้รับรางวัลรู้สึกภูมิใจ
ภูมิใจอยู่ครับผม
ภูมิใจยังไงบ้างภูมิใจว่า
ภูมิใจตรงที่ว่าเออเราก็เป็น inspiration ให้ได้นะแล้วก็อยากส่งต่อสิ่งนี้ให้กับคนอื่นต่อครับผม
อ่า ในส่วนของแฟนคลับในเพจในไลน์ในอะไรมีแบบทราบเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เด็ก น่าจะทราบเยอะอยู่ครับผม
แล้วเขา อาจจะมาถาม ถึงวิธีการใช้ชีวิต
อืม
ไหมในส่วนของแฟนคลับ ผู้ติดตามของวิทย์
ก็ มีนะครับมีเยอะอยู่ครับ
แล้วเราให้แรงบันดาลใจเขาไปยังไงบ้าง
ก็ ถ้าสมมติว่า คุณพ่อคุณแม่ยังหาทางออกไม่เจอไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆ
อืม
สู้ต่อไปครับเพราะว่าช่วงแรกๆเองตัวแม่ผมเองหรือตัวผมเองก็ต้องเจออุปสรรคซึ่ง
อืม
อุปสรรคมันไม่ใช่เรื่อง น่ากลัวครับผมเพราะว่าอุปสรรคเป็น สิ่งที่เป็นโอกาสให้เราเติบโตครับ
อืม
ใช่ถ้าเกิดเราไม่เจออุปสรรคแสดงว่าบางทีเราอาจจะทำสิ่งที่ง่ายเกินหรือว่ายังอยู่ใน comfort zone อยู่แต่เมื่อไหร่ที่เราเจออุปสรรคแล้วก็คือ เราอาจจะเห็นเส้นชัยข้างหน้าก็ได้ครับผม
อืม
พอเราผ่านจุดนี้มาได้เราก็จะคิดว่าเออเนาะมันก็ เป็น เราต้องขอบคุณมันนะครับ
คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สู้ อย่าท้อถอยให้เดินหน้า ถ้าเราคิดว่าองค์ความรู้เราไม่พอเราต้องหาความรู้เพิ่ม แล้วเราก็เดินหน้าต่อค่ะ การฝึกน้องวิทย์เนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 20 ปีนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังต้องฝึกเขาอยู่เลยค่ะ อย่างล่าสุดที่เขาไปเมืองจีนเนี่ยเราก็ให้เขาไปอยู่เมืองจีน1 ปี เราก็เห็นว่าอ๋อเขาสามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้จริงๆ
สุดท้ายอยากให้วิทย์ฝากถึงคุณผู้ชมใครที่อยากที่จะติดต่อวิทย์อยากที่จะพูดคุยสามารถติดต่อวิทย์ได้ทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อผมทางเพจวิธวิทย์ เด็กพิเศษตัวจริงหรือ LINE Open Chat ก็ได้ครับผม
มีเวลาก็เดี๋ยวจะเข้าไปตอบเนาะไปพูดคุยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณวิทย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
การเป็นครอบครัวจะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ครอบครัวใหญ่แค่ไหน มีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่น้อง แล้วก็มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรืออาม่าหรืออากงต่างๆ เราต้องไปในทิศทางเดียวกัน คือเราต้องพูดคุยกันว่าเราจะฝึกเขาแบบนี้นะคะ ให้เขาเนี่ยสนับสนุนการฝึกเรา เราก็คุยว่าถ้าหากเมื่อไรที่มีความขัดแย้งกันในภายในครอบครัว ขอให้เรามาคุยกัน แล้วเราจะได้เปลี่ยนดัดทิศทางของเราให้ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สู้ อย่าท้อ สู้เท่านั้นถึงจะชนะ ฝึกเท่านั้นถึงจะชนะ ค่ะ